ผู้ชายคนหนึ่งเมาแล้วขับทำให้ชายอีกคนต้องเสียชีวิต และสิ่งที่เขาทำต่อมา ก็ทำให้ใครหลายคนถึงกับคาดไม่ถึง เขาชื่อแมทธิวคอร์เดลวันหนึ่งเขาออกไปดื่มกับเพื่อนตามปกติ แต่วันนั้นน่าจะดื่มค่อนข้างหนัก แต่เขาก็ยังพยายามขับรถกลับบ้านเอง ด้วยความที่เมามากๆ เขาขับรถไปอยู่ผิดเลนบนทางไฮเวย์ซึ่งเลนนั้นเป็นเลนสวนทาง และชนประสานงานเข้ากับรถจี๊ปชายคนนี้โชคดีรอดตายมาได้ แต่คนขับรถอีกคันวินเซนต์คาซานีอาการหนักถึงขั้นเสียชีวิต ทางทนายของแมทธิวเนี่ยแนะนำว่าเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน พวกเขาเชื่อว่าสามารถจัดการคดี และน่าจะสามารถช่วยให้ชายหนุ่มไม่ต้องติดคุกได้ แต่ด้วยความรู้สึกผิดในใจของแมทธิวว่าทำให้คนบริสุทธิ์ต้องตายไปทั้งคน เขาอยู่กับความรู้สึกผิดไม่ไหว และตัดสินใจอัดคลิปวิดีโอของตัวเอง พูดสารภาพความผิดทุกอย่าง ทุกช่วงทุกตอน จากนั้นก็โพสต์ลง YouTube ในวิดีโอยังบอกด้วยว่า เขาจะยอมรับผิดชอบผลทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเอง ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม และยังอยากขอร้อง ให้ทุกคนไม่ดื่มเหล้าและขับรถแบบที่เขาทำด้วย จากคำสารภาพนี้แมทธิวรับโทษติดคุกนาน 6.5 ปี และออกมาตอนปี 2019 เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกเจ้าบ้านนะครับ